ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รีวิวเกมน่าเล่นนะครับ โดย Joygameshop เหมือนเดิม รอบนี้เรามาทำอะไรกัน ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ฉากเริ่มเกมอลังการสุดๆ Lineage สอง นั่นเอง แต่ว่าเป็น mobile นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาทำอะไรกันก็สมัคร เห็นอยู่นะ ผมพิมพ์อยู่ โอเค เนี่ยคือการสมัคร เข้าเกมปั๊บ สมัครเลย เห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อยกด ทีนี้เราก็ไปเลือกเซิร์ฟเวอร์ อ่า รอโหลดแป๊บนึง เรามาดูกันดีกว่าภาพมันสวยจริงหรือเปล่า เห็น teaser มาเยอะละ หลังเราเข้าเกมทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกอาชีพนะครับหนึ่งมีหก มีหกมีหก ก็อันแรกเป็น war ผมไม่มั่นใจนะ อันแรกมันน่าจะเป็นสายแท้งนะ เป็นมนุษย์อ่ะ อันที่สองเป็น orc เป็น war ไม่ไม่ไม่มั่น เป็น war ได้ทั้งคู่ พระ อันนี้หน้าไม้ ผมดูมันเป็นปืนนั่นน่ะ เบสเบสสองดาบ เป็นอะไรอะหอก ผมเรียกอาชีพมันไม่ถูก <laughs> โอเค ผมเลือกเป็นหน้าไม้นะ ปีกมันสวยดี ไม่มีอะไรเลย โอเค หลังเลือกอาชีพเสร็จปั๊บก็มาเลือกทรงผมหน้าตา มีน้อยเนาะ หกอันอะตามนั้น เอาอันไหนกันนั้นอะ อ๋อ มีสัตว์เลี้ยง อันนี้น่าจะเป็นชุด costume เนาะ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อกันก่อนเข้าเกม โอเค เรียบร้อย เอาเป็นไร ได้ละ น่าจะเหมือนกันทุกๆเกมเนาะ สอนเล่นเบื้องต้นอีกแล้ว
红月
อันนี้น่าจะเป็นการเล่าเรื่องของเนื้อเรื่องเกมนะครับว่าเริ่มต้นอะไรยังไงนะ
再次挂上天空，命运的齿轮
แต่ผมบอกไม่ได้
开启了黑暗的转动，
เพราะว่า ดูภาษาสิครับ
封印着。
โอเคนะ ให้ดูภาพโดยรวม ผมกด skip เลยเนาะ ทีนี้เห็นไหม สอน อ่ะ แล้วกดเพื่อไปฆ่า เนี่ยเป็นจุดเด่นของเกม Lineage นะครับ ก็คือการสู้กับ monster นี่แหละ แต่ monster มันตัวใหญ่อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นปาร์ตี้เข้าไปสู้ได้เลย มี guild ตี guild war มีเล่น พี วี พี ตีบวกอาวุธ
黑暗袭来，
ขี่สัตว์ใช่ไหม เออเด่นๆเลย
天宫之岛
ขี่สัตว์แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเอาเอาไว้น่ารักน่ารักอยู่ข้างตัว
即将被毁灭，这片大陆也难逃此劫。
เนี่ยผมชอบอาชีพนี้เห็นว่ามันมีปีกข้างเดียว
不自量力。
ปั้งโดนโจมตีแล้วก็กลับมาสู่เมือง มันสอนง่ายเนาะ ง่ายกว่าเกมอื่นเยอะ ทีนี้อันนี้น่าจะเป็นการปรับมุมกล้องแบบล็อกหรือว่าไม่ล็อก สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ผมเลือกแบบไม่ล็อกนะ ทีนี้เรามาดูกันเนียนไหม อ่า เห็นว่าขึ้นชื่อแบบสุดๆเลย ดูภาพดูภาพ โอเคนะ เกมมือถือนะ ย้ำอีกทีว่าเกมมือถือ โอเคเนาะ เออ ภาพใช้ได้นะเนี่ย ผ่านผ่านผ่าน มีแตะตัวละครอื่นได้ด้วย ไม่รู้ว่าแตะเพื่อ เห็นไหมเห็นไหมมีแตะแล้วมีตัวสู้ด้านบน แปลว่ากดขอขอท้าสู้ได้ เราไม่ต้องสนเนาะเราเพิ่งเริ่มอันนี้เรามา
请放心，这里很安全。
ยังไงดี พามาทัวร์กันเล่นๆดีกว่า เออ ว่าเบื้องต้นมันเป็นยังไงกันบ้าง เกม ภาพในเกมเป็นยังไง แบบไหน เล่นยังไง นะครับ เออ แล้วปุ่มโจมตีไปไหนแล้ววะ มีแต่กระโดด อ่ะ มาแล้ว
打起精神，你们这些毛孩子！
ตอนนี้เราเดิน quest ไปก่อนเนาะ แรกๆ เหมือนทุกเกม
我是被卡德姆斯国王赐予西方守护骑士称号的骑士。
อืมรับ quest เรียบร้อย อ่ะ กดสู้ เห็นนะ เห็นนะ skill ก็เลเวลห้าได้เพิ่ม เลเวลแปดได้เพิ่ม อีกสอง skill level อะไรมันไม่บอก ช่างมัน อันนี้ผมลองกดกระเป๋าดูนะ มีอะไรไหม เห็นไหมให้กด
骑士的精神是永不屈服。
โอเค น่าจะให้ร่วมสู้กับอัศวินนะ ให้ฆ่าอะไรเนี่ย จระเข้อะ เออ ใช่ จระเข้ สองขา อันนี้พามาทัวร์กันนะครับ ก็เรามาดูภาพในเกมกันว่าโอเคไหม ก่อนที่เซิร์ฟไทยจะเข้า เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้ม เล่นให้ดูคร่าวๆ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้กดตีโจมตีได้เลยตามปกติ เหมือนเกม MMORPG นะครับ แต่ว่าจากที่รู้สึกผมว่าเกมภาพมันสวยนะ ถ้าไปเทียบกับพูดไปเดี๋ยวมันจะโดนขอไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่ขอไม่เทียบดีกว่าเนาะ โอเค Lineage คือ Lineage ตามนั้นฮะ ภาพในคอมมันก็โอเคนะ แต่มาดูอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่ต่างนะ โอเคนะเนี่ย มือถือทำภาพได้ขนาดนี้ แต่ผมเห็นจุดเด่นของมันเลยนะ ด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม มันบอกเวลาที่เราเล่นด้วย
我是被卡德姆斯国王赐予西方守护骑士称号的骑士。
ก็ดีนะก็ดีก็ดี เพราะส่วนใหญ่คนเล่นเกมจะไม่ดูเวลา แล้วอันที่สองเห็นเห็นไหมฮะ ติดติดกันเลย เป็นแบต อ่า แบตมือถือนั่นเอง ใกล้หมดแล้วนะ เลิกเล่นได้แล้ว อะไรประมาณนั้น
打起精神，
แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของกด
你们这些毛孩子！
ผมเผลอไปโดน กดดูว่าเขาขายของกันอยู่เห็นไหม เขาประกาศแล้วว่ากดเข้าเข้าไปดู เออ ว่ามีของอะไรบ้าง อาวุธ สีไหนขึ้นไป อะไรนะ ขาวเขียว ม่วง แดง ผมจำไม่ได้ เห็นไหมแล้วเออเนี่ย มัน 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 มันเลือกได้อยู่ ว่าเราจะดูแบบประมาณไหน
我是考古学家。
潘泰安，凡是老的东西
โอเค อ่ะ ได้แล้วสัตว์ขี่
都喜欢。
กดตามมันเลย เห็นเมนูไหม เห็นเมนูไหม มีตีบวก มีกิววอลเห็นอยู่ ขึ้นอยู่ ทีนี้เรายังไม่ต้องสน เพราะเรายังไม่ถึง เรามาดูสัตว์ก่อนดีกว่า อ่า ว่ามีสัตว์ขี่อะไรบ้าง เราพามาทัวร์ อันนี้น่าจะเป็นการตีบวกสัตว์นะครับ สัตว์ก็ตีบวกได้ ตีบวกแล้วเราก็จะตีแรงขึ้น อะไรประมาณนั้น ตีแรงขึ้นถึกขึ้น สัตว์มีส่วนนะ อันนี้ดูความสวยงามของสัตว์กัน มีตัวไหนชอบชอบชอบกันบ้างไหม หมี เฮ้ย เฮ้ย คนออกแบบดีอะมังกร มังกร อ่า มังกรก็มี เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย โดนปะล่ะ อ่า ทำไงถึงถึงได้ขี่ จ่ายตังค์สิครับ รออะไรครับ อ่า มา เออ คนออกแบบสวยนะ เฮ้ย แบตหมด แบตหมด โอ้โห นึกถึงคาเบลไหมครับ ขี่มอไซค์เนี่ย มังกรเมื่อกี้เท่กว่า อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ผมเอามาให้ดูนะ ว่าเออเกมมันเป็นอะไร เฮ้ย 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 น่าสน มังกรขาว มังกรแดง อ๋อ อันนี้เปลี่ยนตรงที่ขี่เห็นไหม ที่ขี่จะมีที่จับกับไม่มี อันนี้ลำใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้ มังกรเปลี่ยนหน้าโหดกว่าเดิม ไม้กวาด ไม้กวาดมีอาวุธ <laughs> ไม้กวาดมีเกาะเออ เยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย เออ สวยสวย แหม ทำไปในไดโนเสาร์ไปได้ อ่ะ มีทีเล็กด้วย อ่า Merry Christmas กันครับ วันนี้ซานตาคลอส มีสองตัวเพื่อ ฟินิก เออ สวยอ่ะ ชอบเนาะ ชอบเนาะ ไก่ ไก่ เอาไก่สองตัว เห็น ไม่เห็นแตกต่าง ไม่รู้เรื่อง ขี่ดวงจันทร์ พระจันทร์ พระจันทร์ ม้าไม่เหมือน เหมือนตัวแรก อันนี้สีทอง ไม่ ไม่สวยอ่ะ เฮ้ย อยากได้อ่ะ รถ รถหรือแมลง มันเรียกว่าอะไร ผมเรียกไม่ถูก อ่า กวางสีขาว โอเค อันนี้ก็เป็นสัตว์ขี่นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ย น่าจะยังไม่ ไม่ถึงนะ แต่น่าจะมีให้ดูเหมือนกัน สัตว์เลี้ยงคือบินอยู่ข้างๆตัวเราแหละ ทีนี้ก็คือผมไม่ได้ขี่นะ ผมกด quest แต่ว่าสัตว์มันขี่ขึ้นมาเอง แต่สามารถกดออกได้ตามด้านขวา เห็นที่เป็นรูปม้าไหม กดออก เดี๋ยวมันก็เดิน โอเค ถ้าถึงฉากต่อสู้เดี๋ยวอาวุธมันจะขึ้นมาเองนะครับ
独自站在这里好不安啊！
อันนี้เราก็เดิน quest กันไปคร่าวๆนะฮะ พามาทัวร์เบื้องต้น อ่า ทีนี้เป็น monster ของในเกม อ่า เออ ลืมบอกเป็นเกมแนว Open World นะครับ แล้วก็มี หก อาชีพให้เล่น เนาะ ยังไงก็ไม่รอดอ่ะ ต้องมี guild war เล่นมีอะไรด้วย ทีนี้ดูภาพในเกม หูยตีไกลอะเนี่ย โอ้ มันตีข้ามฝั่งถนนเลยอ่ะ หูยโกง โกง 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 เออ แต่บอกเบื้อง เบื้องต้นก่อนหน้านี้ผมไปลองเล่นตัว base มา อ่า ตัว base มันมีสไลด์เข้ามาตีใกล้ได้ เพราะฉะนั้นตีไกล
我听过最孤独的声音，
อาชีพตีไกลคงไม่น่าเป็นปัญหานะฮะ
就是我的回声。
แต่มันจะไปมีผลกับตอน guild war ตีไกลมันได้ มันได้เปรียบไง ยิงก่อน ปึ๊บ เก็บของ นี่มันทำเป็นเกม พี ซี เลยเนี่ย ดูภาพ ดู รายละเอียด
独自站在这里好不安啊！
เออ มันน่าจะมีการรับ quest เนาะ มีแหละ เออ quest quest อยู่ด้านซ้าย เห็นว่ามี quest หลัก แล้วก็มี quest สีน้ำเงิน น่าจะเป็น quest รองขึ้นมา quest หลักจะเป็นรูปดาวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรนะ เออ มี มีคนอื่นเล่นด้วย อันนี้เรากดตีธรรมดา เดี๋ยวมันจะตีให้แบบ auto นะครับ เหมือนเกมมูเกมอะไรต่างๆที่เราเคยเล่นกัน แรกๆก็อย่างนี้แหละฮะ เบื้องต้น พอไปเริ่ม พี วี พี เริ่มสู้นั่นแหละ โอเค quest เสร็จกดต่อ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็มีคนเล่นนะฮะเนี่ย ส่วนคนที่ประกาศอยู่ผมเห็นเลเวลเจ็ดสิบที่เขารับของกันอยู่งั้นหน้าคนน่าจะเวลเจ็ดสิบกันแล้วอ่ะ
这可是个艰难的经历，
น่าจะตันสำหรับ patch นี้
小心后边。
อ่า เลเวลหกละ แต่เดิน quest เรื่อยๆก็อุ้ยไม่น่า ไม่น่าใช่นะ เกมมัน open world เล่นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่มีเนื้อไม่มีสายฟ้าให้เราต้องกังวลนะ ก็คือเล่นกันได้ยาวๆเลย ผมเห็นอยู่จุดหนึ่งอ๋อ อันนี้เดี๋ยวมา up skill ก่อน มันให้กด up ที่ผมเห็นอยู่จุดหนึ่งก็คือเลือดเราลด เยอะนะ เวลาโดนมอนตีอ่ะ เพิ่งเริ่มเกมมันเห็นว่าหลอดลดแล้วนะ โอ้ยตีไกลมาก โกงนะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม อ่าเก็บของอีกแล้ว ปื๊ดเรียบร้อย มันไม่ใช่ตีแค่ตัวเดียวด้วยนะ เวลาตีทีมันโดนชิ่งหมดเลยนะ เวลาตีมอนอะ เออ เกมในภาพมันทำเนียนนะเนี่ยมือถือ พัฒพัฒนาไปเยอะมาก โอเคครับ ยังไงก็อันนี้เป็นรีวิวพาทัวร์ตัวเกมคร่าวๆนะฮะ ให้เห็นภาพกันหลักๆ เออว่าตอนเล่นอ่ะ เกมภาพมันเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ นะครับ ก็โอเค ยังไงเดี๋ยวขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม